สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมพิษณุเจียรชั่ววดีนะครับ จะมาแนะนำให้ท่านพบกับธุรกิจนะครับ Rich129 โอกาสความสำเร็จที่เป็นไปได้
ผมเชื่อแน่นอนว่าทุกท่านมีความฝันนะครับ ความฝันนำมาซึ่งความหวัง ความรวยสร้างได้ด้วยความคิดหรือทัศนคติที่ดีนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ลาออกจากความคิดเดิมๆ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ จงบอกกับตนเองเสมอว่าเราทำได้ นะครับ สำคัญนะ เราต้องเริ่มจากลาออกจากความคิดเดิมๆของตัวเองก่อนเลยนะครับ ลองดูภาพนี้ครับ วันนี้หลายๆคนบอกว่าไม่ชอบเครือข่าย ฉันทำไม่ได้หรอก แต่ทุกท่านลองดูรอบตัวทุกท่านสิครับ วันนี้เครือข่ายอยู่รอบตัวทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นโลตัส เซเว่น ใจสี่ หมี่เกี๊ยว บิ๊กซี ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ เนี่ย เราคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายของเขานะครับ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้ผมจะแนะนำทุกท่านเนี่ย เป็นเจ้าของเครือข่ายเสียเอง น่าสนใจไหม นะครับ Rich129 ครับ คือธุรกิจ เครือข่าย สร้างเครือข่ายสุขภาพนะครับ ดูแลพี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากในยุคโควิดแบบนี้ เพราะทำธุรกิจ ออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ มีระบบหลังบ้านรองรับทุกท่าน มีระบบการซื้อสินค้านะครับ การจัดจำหน่ายต่างๆ ทุกท่านไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย วันนี้ Rich129 ดูแลระบบความสำเร็จให้กับทุกท่านเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นของธุรกิจ Rich129 กันไปทีละข้อเลยนะครับ เริ่มกันที่บริษัทก่อนเลยครับ บริษัท Rich129 นะครับ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าพูดง่ายๆคือเป็นบริษัทสีขาวนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราทำแล้วเราสบายใจถูกต้องไหม ไม่ต้องทำแล้วก็คอยลุ้นๆว่าจะปิดไม่ปิดดีนะครับ หลบๆซ่อนๆนะครับ อันนี้สบายใจได้เลยนะครับ เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย โอเค สินค้าเป็นไงบ้าง สินค้าเป็นสินค้าในหมวดหมู่ของ สุขภาพนะครับ เป็นสินค้านวัตกรรมที่สำคัญครับ มีนักวิจัยและสถาบันชั้นนำรองรับระดับประเทศนะ ตรงนี้นี่คือจุดเด่นนะ บางบริษัทนี่คือไม่มีตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดแข็งของ Rich129 เลยนะครับ แผนรายได้ล่ะ แผนรายได้นะครับ เป็นแบบสั้นง่าย ขยายแล้วรวยแน่นอนนะครับ ทำง่ายนะครับ ทำ4ข้อ รายได้มี4ข้อนะ แต่ทำแค่2ข้อเท่านั้นเองก็ได้รับรายได้4ข้อแล้วนะครับ เพราะว่าแผนรายได้ของ Rich129 เนี่ยผมมองว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ไม่เหมือนบางบริษัท นะครับ ที่แบบว่าโอ้โห มันได้ยากอะ <laughs> นะครับ คือบางทีเราเห็นแผนหลายๆข้อเราก็ท้อแล้วใช่ไหม แต่เนี่ยมันสั้นง่ายขยายได้เร็วจริงๆนะครับ แนวโน้มธุรกิจหรือเทรนด์นะครับ เทรนด์ของธุรกิจนั่นเอง เป็นเทรนด์ในของหมวดหมู่ของสุขภาพถูกไหม วันนี้ผมมองว่าธุรกิจสุขภาพอะครับ ยังไงก็ไม่มีทางตัน เพราะทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย จะมีจะจน ยังไงก็ต้องรักสุขภาพ เอาสุขภาพตัวเองก่อนแน่ๆนะครับ ตรงนี้ตลาดไม่ตันแน่นอน ผู้บริหารครับ มีประสบการณ์ มีความรู้นะครับ มีความชำนาญในการทำธุรกิจนะครับ ส่งออกนะครับหลายๆธุรกิจตรงนี้สบายใจหายห่วง timing ล่ะ ผมมองว่า ไม่ใช่เรื่อง ที่เราเจอบริษัทที่ดีแบบนี้บ่อยๆนะครับ อันนี้สำคัญนะ ตรงนี้ผมอยากจะแชร์ให้คุณฟังว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่เราจะเจอโอกาสทางธุรกิจดีๆแบบนี้บ่อยๆ ฉะนั้นวันนี้เมื่อทุกท่านได้เจอกับ Rich129 แล้ว เปิดโอกาสให้กับตัวท่านนะครับ และลองเข้ามาดูว่า Rich129 จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จ ได้อย่างไรนะครับ โอเคครับ เรามาดูรายได้ของ Rich129 กันเลยนะครับ รายได้ของ Rich129 นี้นะครับ มีด้วยกัน 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 โบนัสจากการแนะนำ 50% นะครับ ช่องทางที่ 2 โบนัสจากการบริหารทีม 50% ช่องทางที่ 3 ครับ โบนัสเงินเพิ่มพิเศษนะครับ รับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาท ช่องทางที่ 4 ครับ โบนัสจากการซื้อซ้ำหรือ Auto Ship นั่นเองนะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจครับ หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจมีด้วยกัน 5 ตำแหน่ง ตัวคะแนนเนี่ยครับจะเป็นตัวกำหนดตำแหน่งของท่านนะครับ ส่วนตำแหน่งเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดรายได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละตำแหน่งกันเลยนะครับ ตำแหน่งที่ 1 ครับ ก็คือ P1 มียอดสะสมอยู่ 100 คะแนนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยโอเมก้า 3 1 ขวด ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำหรือแบบเม็ดนะครับ 375 บาทเนี่ย ก็คือจะมี PV อยู่ 100 PV นั่นเอง ฉะนั้นวันนี้ครับ ทุกท่านสามารถเริ่มต้นที่ตำแหน่ง P1 ได้เลยนะครับ ซื้อสินค้า 1 ขวดก็จะได้รับ 100 PV ตำแหน่งที่ 2 ครับ หรือ P2 นั่นเองก็คือ มียอดสะสมคะแนนอยู่ 600 PV นะครับ P3 ครับ มียอดสะสมคะแนนอยู่ที่ 1,200 PV นั่นเอง ตำแหน่งที่ 4 ครับ หรือ P4 นะครับ มียอดสะสมคะแนนอยู่ที่ 4,500 PV นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายครับ P5 9,000 PV เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันลึกๆครับว่าเฮ้ยแต่ละตำแหน่งนะครับ จะสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่รายได้ข้อแรกกันเลยครับ รายได้จากการแนะนำ 50% ของ PV นั่นเองนะครับ คิดง่ายๆครับ วันนี้ครับ เราได้อย่างที่ผมเขียนเลยนะ ได้ขวดละ 50 บาทจากการซื้อของคนที่เราแนะนำโดยตรงนั่นเอง ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง P1 P2 P3 P4 P5 ท่านสามารถแนะนำได้หมดเลย สมมุติว่าวันนี้นะครับท่านไปแนะนำพี่ท่านหนึ่งมานะครับอยู่ตำแหน่ง P5 ซื้อสินค้า 90 ขวดนะครับมี 9,000 PV ถูกต้องไหม90 ขวดคิดง่ายๆครับคือขวดละ50 บาทถูกไหม ก็เอา 50 บาทคูณ 90 เลย ท่านก็จะได้ค่าแนะนำตรงนั้นมาก็คือ 4,500 บาทนั่นเอง ครับคิดง่ายๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ 50% จาก ที่เราแนะนำก็คือท่านจะได้ขวดละ 50 บาท ไม่ว่าเขาจะซื้อในอนาคตกี่ขวดก็แล้วแต่ซื้อซ้ำเท่าไหร่ก็ตามท่านจะได้ขวดละ50 บาทคืนในระบบของท่านเลยนะครับโอเคไหม รายได้ข้อที่2ครับโบนัสจากการบริหารทีม 50% ของ PV นะครับตำแหน่ง P1 เนี่ยก็คือ 1 ขวดถูกต้องไหม รับรายได้สูงสุดคือวันละ 500นะครับตำแหน่ง P2 ก็คือปิดที่ 6 ขวดนะครับรับรายได้สูงสุดคือ 3,000 บาทต่อวันนะครับตำแหน่ง P3 ครับปิดที่ 12 ขวดรับรายได้สูงสุด 6,000 บาท ตำแหน่ง P4 ครับ45 ขวดนะครับรับรายได้สูงสุดคือ 10,000 บาทต่อวันนะครับจนสุดท้ายครับตำแหน่งสูงสุดคือ P5 ปิดที่ 90 ขวดรับรายได้สูงสุดคือ 15,000 บาทต่อวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดลึกๆกันครับว่าเป็นยังไง โอเค ตำแหน่ง P1 ครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการซื้อสินค้าหรือโอเมก้า 3เนี่ยมาลองกินลองใช้ก่อน 1 ขวดนะ375 บาทท่านจะมีคะแนนสะสมยืน 100 PV นะครับวันนี้ ท่านสามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันเนี่ยคือวันละ 500 บาทนะครับก็คือตามแผนเลยนะก็คือมียอดธุรกิจสะสมฝั่งซ้าย 10 ขวดขวา 10 ขวดไม่เกินนี้นะครับ เกินกว่านี้ก็คือจะไม่ได้นะเพราะแม็กซิมัมมันอยู่ที่ซ้าย 10 ขวา 10นะครับท่านก็ได้รายได้วันละ 500 บาทหรือถ้าคิดเป็นเดือนถ้ามาทุกวันนะก็จะรับอยู่ที่ 15,000 บาทนั่นเอง มีคำถามว่าแล้วถ้ามาซ้าย20 ขวา 20 ล่ะ เราจะได้เท่าไหร่ ถ้าท่านยังอยู่ในตำแหน่งที่ P1 นะครับก็ยังได้วันละ 500 อยู่เพราะแม็กซิมัมการจ่ายของตำแหน่งนี้มันแม็กซิมัมอยู่ที่ซ้าย 10 ขวา 10 นั่นเองฉะนั้นไม่ยากครับท่านก็สามารถ top up หรือปรับตำแหน่งตัวเองของท่านนะครับให้ขึ้นเป็นตำแหน่ง P2 เพื่อรองรับรายได้ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตำแหน่ง P2 ครับวันนี้นะครับก็คือมียอดสะสมอยู่ที่ 6 ขวดหรือ 600 PV นั่นเองนะครับ จากเมื่อสักครู่ครับตำแหน่ง P1 เราอยู่ที่ 1 ขวดถูกไหม วันนี้เราจะ top up ขึ้นมาเป็น P2 เราก็ซื้อเพิ่มแค่ 5 ขวดเท่านั้นเองไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับแค่ซื้อเพิ่มนะครับตำแหน่งของทางธุรกิจของริพัฒนาอย่างที่ผมแจ้งก็คือเราสามารถที่จะผ่อนส่งได้นะครับค่อยปรับตามองค์กรของการเติบโตของเรานะครับโอเค P2 ครับรับรายได้สูงสุดต่อวันคือ 3,000 บาทนะครับก็คือมียอดธุรกิจเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับโตสูงสุดเลยนะซ้าย 60 นะครับขวา 60 นี่คือแม็กซิมัมเลย แล้ว 3,000 บาทได้มายังไงล่ะเราคิดง่ายๆเลยเอา60เนี่ยนะครับ60ซ้าย60ขวาใช่ไหมก็คือคู่หนึ่งนะครับซ้าย60ขวา60คูณ50บาทเลยนะครับ6 5 30เป็น 3,000นี่คือรายได้ต่อวันนะถ้าเป็นรายได้ต่อเดือนก็คือ 90,000 บาทนั่นเอง เริ่มเยอะขึ้นแล้วถูกไหม โอเคครับ ตำแหน่ง P3 ครับ เราก็ซื้อเพิ่มอยู่ที่12ขวดนะเป็นตำแหน่ง P3 เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ P2 ถูกไหมมี6ขวดเราก็ซื้อเพิ่มอีกแค่6ขวดก็คือเป็น12ขวดเห็นไหมครับมันสะสมการขึ้นตำแหน่งได้โดยที่ไม่ต้องซื้อทีเดียวก็ได้นะครับหรือถ้าท่านใดสะดวกจะซื้อ12ขวดครั้งเดียวครั้งแรกเลยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค12ขวดเท่ากับ 1,200 PV นะครับจับคู่จ่ายนะครับสูงสุดต่อวันนะครับซ้าย120ขวา120ท่านก็จะได้รับรายได้สูงสุดต่อวันคือ 6,000 บาทนะครับ120คู่ถูกไหมคู่ซ้ายคู่ขวานะครับคูณ50บาทไปเลยคิดง่ายๆจับคู่นะครับก็คือ 6,000 บาทนั่นแหละ ถ้าคิดเป็นเดือนก็ 180,000 บาท แซงเงินเดือนนายกเท่านั้นเนี่ย นะ <laughs> ครับถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าอะไรทำไมมันถึงแบบเอ้ยมันโตขนาดนี้เพราะว่าวันนี้ครับสินค้ามันขายตัวมันเองมันเกิดการซื้อซ้ำใช้ดีกินดีบอกต่อนะครับคนเก่าซื้อซ้ำนะคนใหม่ก็ซื้อใช้วันเนี้ย จากที่เราอยู่ P2 นะครับ6ซ้าย60ขวดซ้าย60ขวดขวาเปรียบเสมือน60สาขาถูกไหมนะครับใช้ดีกินดีบอกต่อมันก็เกิดการขยายโดยที่เราไปควบคุมบังคับไม่ได้นะครับมันก็เลยเกิดทำให้เราเนี่ยเติบโตมาจนถึงตำแหน่ง P3 นะครับที่มียอดซ้าย120ขวดขวา120ขวดนั่นเองทีนี้ครับตำแหน่งต่อไปครับ ตำแหน่ง P4 ครับมียอดสะสมขวดครับอยู่ที่45ขวดนะครับหรือ 4,500 PV ตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเราสามารถทยอยผ่อนส่งซื้อสะสมได้นะครับจากเมื่อสักครู่ที่เราอยู่ P3 ถูกไหม12ขวดเราก็ซื้อเพิ่มอีกแค่33ขวดนั่นเองก็จะครบ45ขวดเพื่อรองรับรายได้สูงสุดคือวันละ 10,000 บาทจากไหนล่ะก็คือจากการจับคู่จ่ายสูงสุดต่อวันเนี่ยซ้าย200นะครับขวา200คู่นั่นเองนะครับถ้ามาแบบนี้ทุกวันวันละหมื่นท่านก็รับไปเลยครับต่อเดือนนะ 300,000 บาทพอใช้ไหม นะครับ โอเค ตำแหน่งสุดท้ายครับคือตำแหน่ง P5 นะครับซื้อสะสมครบ90ขวดนะครับก็คือ 9,000 PV นั่นเองนะครับจับคู่จ่ายสูงสุดต่อวันนะซ้าย300นะครับขวา300นะครับท่านก็จะได้รับรายได้สูงสุดต่อวันอยู่ที่ 15,000 บาทนั่นเอง มาแบบนี้ทุกวันครับ รับทุกวันเลยนะท่านก็จะมีรายได้สูงสุดต่อเดือนก็คือ 450,000 บาท อันนี้เนี่ยคือแม็กซิมัมแล้วนะครับซ้าย300ขวา300แต่ถามว่าวันนี้มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปแล้วนะครับเพราะมีคนทำได้แล้ว แล้วมันทะลุ300ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างความสำเร็จให้ดูนะโอเคนะครับ ทีนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาดูให้เห็นภาพนิดนึงว่าเฮ้ยวันละ 15,000 เนี่ยมันได้ยังไงนะครับก็คือตอนนี้เราอยู่ที่รายได้ข้อ2นะรายได้จากการบริหารทีม 50% ของ PV นะครับสมมุติว่าวันนี้ทุกท่านอยู่ที่ตำแหน่ง P5 นะครับดูตามรูปเลยนะครับฝั่งซ้ายนะครับมี ยอดการเติบโตของธุรกิจอยู่ที่ 30,000 PV 30,000 PV เนี่ยถ้าคิดเป็นขวดก็คือ300ขวดนั่นเองนะครับฝั่งขวาครับเป็นฝั่งแข็งนะครับก็คือมียอดธุรกิจอยู่ที่ 50,000 PV หรือถ้าคิดเป็นขวดก็คือ500ขวดนั่นเองนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือเป็นฝั่งอ่อนถูกไหมนะครับวิธีคิดของรายได้ข้อ2เนี่ยก็คือเขาจะคิดจากฝั่งอ่อนนะครับก็คือ 30,000 PV ไป balance กับฝั่งขวา มันก็จะได้อยู่ที่ 15,000 บาทซ้าย 30,000 ขวา 30,000 หรือถ้าคิดเป็นขวดก็คือซ้าย 300 ขวา 300 นั่นเองก็จะได้ 15,000 บาททีนี้ครับท่านดูคะแนนฝั่งขวานะ ฝั่งขวาเนี่ย เราจะเห็นว่ามียอดธุรกิจมาวันนี้ 50,000 บาทนะครับเราจับคู่ balance ซ้ายขวาไปแล้วก็จะเหลือ 20,000 คะแนนถูกต้องไหมหรือ200 ขวด ถามว่าตัดยอดทิ้งไหมไม่นะครับนี่ครับถึงผมถึงบอกว่าเป็นข้อดีข้อเด่นเลยนะครับ ก็คือจะเก็บคะแนน 20,000 PV เนี่ยเอาไว้คำนวณให้ท่านในวันถัดไปนั่นเอง เป็นไงสุดยอดไหม รายได้ข้อที่3ครับโบนัสเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนนะครับ เมื่อตอนต้นเนี่ยที่ผมบอกทุกท่านว่า รายได้ของ Rich129 เนี่ยมีด้วยกัน4ข้อนะครับแต่ว่าเราทำแค่ข้อ1ข้อ2 3 4เนี่ยเราจะได้ auto เลยนะครับ คิดยังไงล่ะก็คือคำนวณจากรายได้จากการบริหารทีมข้อ2นั่นเองนะครับโดยจะจ่ายให้ทุกวันที่10ของเดือนถัดไปนะครับสมมุติว่านะครับเดือนนี้ ท่านบริหารทีมนะครับมียอดธุรกิจเติบโตอยู่ที่ 50,000 บาท ท่านก็รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ไป 2,000 บาท มันจะไปเข้าอยู่ในช่องรายได้โบนัสพิเศษเนาะนะครับ เดือนถัดมาครับวันนี้องค์กรเติบโตมากเลยนะครับมียอดธุรกิจจากการบริหารทีมอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับท่านก็รับเพิ่มอีก 5,000 บาทตรงนี้เหมือนเป็นเงินโบนัสกินเปล่านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านสะสมยอดธุรกิจตรงนี้นะครบ 200,000 บาทต่อเดือนนะครับ ท่านก็รับเพิ่มตรงนี้ไปเลย 10,000 บาท จนสูงสุดนะครับรายได้ข้อ3นะ มีรายได้เติบโตสูงสุดเลยคือ 400,000 บาทต่อเดือนนะครับท่านก็รับเพิ่ม นะครับเงินพิเศษตรงนี้รายเดือนไปอีก 20,000 บาท เห็นอะไรไหมครับวันนี้ เราทำ2ข้อแต่ข้อ3เนี่ยเราได้มาเหมือนกับฟรีๆเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มไงเราทำงานอยู่แล้วก็คือข้อ1กับข้อ2ตรงนี้ผมมองว่าสุดยอดอีกเช่นกันนะครับ โอเคครับเรามาดูโบนัสข้อสุดท้ายกันครับก็คือโบนัสจากการบริโภคซ้ำหรือ Auto Ship นั่นเองนะครับ อ่ะดูที่รูปเลยนะที่ผมเขียนไว้ว่าระบบจะเริ่มคำนวณหัก 10% จากรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่ 2,000 บาท 60,000 บาท แล้วก็ 150,000 บาท ด้วยกัน 3 ครั้งนะครับโดยแต่ละครั้งเนี่ยจะหักไม่เกิน 1,050 บาท รวมแล้ว 3 ครั้งเนี่ย ก็คือ 3,150 บาทนั่นเองนะครับคิดง่ายๆสมมุตินะวันนี้นะครับทุกท่านสร้างธุรกิจนะครับดำเนินธุรกิจปกติเลยนะครับ สมมุติว่ามียอดธุรกิจอยู่ที่ 65,000 บาท บริษัทนะครับก็จะเอาตรงเนี้ยมาคำนวณให้ไม่ใช่เอา 60,000 มาคิดนะแต่เอาส่วนที่เกิน 60,000 มาคิดก็คือ 5,000 บาทนั่นเอง ถูกไหมเพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าสมมติว่าคุณทุกท่านมียอดธุรกิจอยู่ที่ 65,000 บาทเราก็เอาแค่ 5,000 บาทมาคิดนะครับ 10% 10% ของ 5,000 บาทก็คือ 500 ถูกไหมนั่นแหละครับตรงนี้จะสะสมเป็น auto ship ให้กับทุกท่านไว้เงินตรงนี้นะครับไม่สามารถโอนถ่ายเป็นเงินสดได้ไม่สามารถที่จะโอนไปให้รหัสอื่นได้นะครับเอาไว้ในการซื้อบริโภคซ้ำเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับก็สะสมไปเรื่อยๆจนครบ 3,150 บาท ตรงเนี้ยผมมองว่ามันสุดยอดนะครับมันสุดยอดยังไงทุกท่านฟังดีๆนะ สมมติว่าวันนี้นะครับ ทุกท่านมีองค์กรเติบโตนะทำงานมาต่อเนื่องแล้วนะ1 ปี 2 ปีผ่านไปแล้วมีทีมงานนะครับฝั่งซ้าย100คนขวา100คน แล้วทุกคนเนี่ยมี auto ship ตรงนี้คนละ 3,000 บาท 3,000 บาทเนี่ยถ้าเอามาซื้อโอเมก้า 3 ก็จะได้คนละ8ขวดถูกไหม คิดเล่นๆนะ100คนนะครับซื้อคนละ8ขวดเป็นเท่าไหร่ ก็คือ800ขวดถูกไหมซ้ายร้อยซ้าย800ขวดขวา800ขวด รายได้ข้อ1คือจากการแนะนำถูกไหมที่ผมบอกว่าท่านจะได้ ขวดละ50บาททุกครั้ง ทุกครั้งเลยของคนที่ท่านแนะนำ มีการซื้อกินซื้อซ้ำเข้ามานะครับ800ขวดนะครับคูณ 50% คูณ50บาทเป็นเงินเท่าไหร่ 40,000 บาทถูกไหม8 5 40ซ้าย 40,000 บาทขวา 40,000 บาทโอ้โห เห็นอะไรยังเนี่ยครับเนี่ยนี่มันคือรายได้จากการ auto ship ในการซื้อบริโภคซ้ำล้วนๆเลย นะครับตรงนี้ผมมองว่าโหบริษัทนี่คือสุดยอดมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับรายได้ข้อหนึ่งท่านได้ไปแล้วใช่ไหมไอ้8ขวดตรงเนี้ย นำมาคิดคำนวณจับคู่จ่ายให้ท่านอีกรอบนึงอีกก็ได้อีก 40,000 บาทรวมเป็นเท่าไหร่ครับ 120,000แล้ว เห็นไหมครับนี่คือความสุดยอดของรายได้ข้อนี้นะเพราะว่าบริษัทอื่นไม่มีนะตั้งแต่ผมทำเครือข่ายมามีตรงเนี้ยตอนแรกก็งงๆว่าเฮ้ยมันคืออะไรแต่พอศึกษาจริงจังแล้วเฮ้ยรายได้ข้อนี้คือมันสุดยอดเลยนะครับนี้ต้องขอบคุณที่วันโทนายจริงๆนะครับ ทีนี้ครับ ในการคำนวณนะครับการปิดยอดของบริษัทนะครับ บริษัทเนี่ยจะคำนวณยอดให้คุณนะทุกท่านทุกวันนะครับ แต่ว่าจะตัดยอดทุกวันเวลาเที่ยงคืนนะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ธนาคารพาณิชย์นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ <laughs> โอเค ใช้ธนาคารไทยพาณิชย์เงินก็จะโอนเข้าบัญชีของท่านในทุกวันอังคารนะครับ ส่วนถ้าเป็นธนาคารอื่นกสิกร กรุงเทพกรุงไทยทีมบีต่างๆพวกนี้ก็จะโอนให้ท่านนะครับ ทุกวันพุธนะครับ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยรับยอดเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์นะครับจะปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าคำนวณทุกวันอยู่แล้วนะ ก็คือตัดยอดทุกเที่ยงคืนนั่นเอง โอเคครับ ก็ตามรูปนี้เลยนะครับง่ายๆ ทีนี้ครับ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยวันละ 15,000 มันเป็นไปได้จริงๆเหรอ เป็นไปได้จริงๆครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างคนสำเร็จนะครับ ก็คือพี่ทองเอกนั่นเองนะครับ ทุกท่านดูตารางฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นว่ารายได้โบนัสข้อที่2เนี่ยก็คือจากการบริหารทีมเนี่ย สังเกตดีๆนะ เนี่ยพี่ทองเอกเนี่ยก็คือรันวันละ 15,000 แล้วเห็นไหมนะครับรายได้ข้อ 3 ก็คืออยู่ที่ 20,000 บาท แสดงว่า พี่ทองเอกเนี่ยสะสมนะครับ บริหารทีมมาเนี่ยก็คือเกิน 400,000 บาทนะครับ จะได้รายได้ข้อ 3 คือ 20,000 บาทที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนาะ ทีนี้มาดูตารางฝั่งขวาครับ ตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ แม็กซิมัมในการจ่ายของตำแหน่ง P5 เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ที่ซ้าย 300 ขวา 300 นะครับ แต่ที่ผมเห็นทุกท่านเห็นตัวเลขไหม ฝั่งซ้ายมา 106,000 คะแนน ฝั่งขวามา 110,000 คะแนน ถ้าคิดเป็นขวดก็คือเอากลมๆนะ ซ้าย 1,000 ขวา 1,000 ขวด แต่ที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันคือซ้าย 300 ขวา 300 ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ นี่คือการสร้างระบบที่แท้จริงที่เสร็จแล้วสำเร็จแล้วเราหยุดได้ ด้วยศักยภาพของเครือข่ายการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนั่นเองที่ผมพูดไปเมื่อตั้งแต่ตอนต้นเนาะนะครับ แล้วความโชคดีของสินค้าของเรานะครับ เป็นโอเมก้า 3 งานวิจัยบวกกับแผนรายได้ที่สั้นง่ายขยายแล้วรวยจริงๆนะครับ นี่คือตัวอย่างคนสำเร็จใน Rich129นะครับ ที่ ผมบอกเลยว่า 365 วันรันวันละ 15,000 ของจริงครับ โอเคครับ สำหรับท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้น อยากจะร่วมเป็นหุ้นส่วนกับ Rich129นะครับ วันนี้นะครับ เตรียมบัตรประชาชนนะครับ หน้า book bank ที่อยู่ปัจจุบันเบอร์โทรนะครับ ติดต่อผู้แนะนำได้เลยนะครับ วันนี้ อยู่ตำแหน่งที่ดีแล้ว ติดต่อผู้แนะนำโดยด่วนเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อทุกท่านนะครับ ลงทะเบียนหรือคีย์สมัครแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถโอนเงินนะครับ เข้าบริษัท Rich129ได้เลยก็คือตามเลขบัญชีธนาคารที่ผมได้แนบไว้ ในคลิปนี้นะครับสำหรับอัตราการจัดส่งนะครับ 1-5 ชิ้นนะครับ ก็จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทครับ 6-7 ชิ้นจะมีค่าส่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ แต่8 ชิ้นหรือซื้อครบ 3,000 บาทขึ้นไปก็คือทางบริษัทส่งให้ฟรีนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเรทการส่งของบริษัทนั่นเองนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะถามเพื่อนๆหนึ่งคำถามว่า สมัยเด็กๆเนี่ย เพื่อนๆเคยทำลูกโป่งหลุดมือไหมนะครับ ตอนนั้นน่ะคุณโทษอะไร โทษลูกโป่งที่คุณทำหลุดมือ หรือว่าโทษมือเราที่จับไม่แน่นพอ ผมกำลังจะสื่อถึงอะไรครับ ผมกำลังจะสื่อถึงว่า โอกาส คำคำนี้นะครับ มีความหมายที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ วันนี้ทุกท่านได้เจอโอกาสที่ดีแล้วใน Rich 129 ผมต้องบอกว่ามันเป็น timing ที่ดีมากๆนะครับ ฉะนั้นอย่าให้คนที่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้เป็นคุณนะครับ ลองเปิดใจลองฟังดูนะครับ แล้วคุณจะไม่เป็นคนที่เสียโอกาส วันนี้ก่อนจากกันนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้ฟังคลิปอันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนาะนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายมีความฝันแน่นอน แต่วันนี้ขออย่างเดียวครับ อย่าเปลี่ยนความฝัน อย่าต่อเวลาความสำเร็จ แต่จงมองหาเครื่องมือที่ดี และพัฒนาขีดความสามารถของตนเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านประสบความสำเร็จได้ใน Rich129แน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้ใครที่มีความฝันนะครับ ต่อสู้นะ อย่าเพิ่งล้มเลิกนะครับสำคัญนะอย่าล้มเลิก วันนี้ครับขอให้คุณแค่เปิดใจนะ เมื่อคุณเปิดใจคุณจะฟังครับ ถ้าคุณฟังคุณจะเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจผมเชื่อแน่นอนว่าคุณต้องทำแน่นอน วันนี้ครับถ้าคุณทำนะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณและครอบครัวคุณแน่นอนและคนรอบข้าง คุณทำคุณสำเร็จแน่ๆครับ ขอให้คุณเปิดใจ ฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าให้คนที่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้เป็นคุณนะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ